And forth. Move my body back and forth. Move my body back and forth. Move my body back and forth.
Hello สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ได้ทำคลิปเปิดกรุกางเกงขายาวไปแล้วปรากฏว่าผลตอบรับดีมากดีแบบเกินคาดเลยนะคะ ก็เลยทำให้เกิดคลิปนี้ขึ้นมา ซึ่งวันนี้นิ้งก็จะมาเปิดกรุเสื้อแบบต่างๆนะคะ มีตั้งแต่เสื้อครอปเสื้อยืดแล้วก็รวมไปถึง blazer ด้วยนะคะ งั้นตอนนี้เราก็ไปเริ่มกันที่หมวดแรกกันเลยนะคะ ก็คือหมวด crop top นั่นเองค่ะ นี่ค่ะเสื้อครอปสีชมพูบานเย็นนะคะ จากร้าน stylist_shop อันนี้ชื่อรุ่นว่า stylist crop tee นั่นเองนะคะ เป็น best seller ของทางร้านเลย คือผ้าเขาจะค่อนข้างหนาแต่ว่านุ่มมากแล้วก็ใส่ในประเทศไทยได้ไม่ร้อนนะคะ แถมทรงแบบน่ารักมากทุกคน แล้วมันขับผิวด้วยดูดิแบบ ราคานะคะอยู่ที่ 220 บาทนะคะ แต่ว่าผ้าเขาดีจริงๆ แบบนิ่ม มันนิ่มจริงๆ ใส่แล้วไม่อึดอัดไม่คันหรือแบบไม่ร้อนด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้นะคะ ต้องรีบแล้วนะคะ เพราะว่าล่าสุดเหมือนร้านบอกว่าถ้าสีไหนหมดแล้วก็คือหมดเลยไม่ผลิตเพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้ต้องรีบไปตำแล้วค่ะทุกคน ต่อมาเป็นเสื้อครอปสีดำแบบนี้นะคะ จากร้าน Sister Fabric อันนี้จริงๆนิ้งซื้อต่อมาจากเพื่อนนะคะ คือเขาจะเป็นขอบที่แบบน่ารักมาก ปลายเนี่ยเขาจะไม่ได้ทำการเย็บ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเป็นปลายแบบปลายตัด ซึ่งมันจะให้ลุคที่ดูชิลขึ้นนะคะ แล้วแบบดูมีอะไร ผ้าก็คือดีมากนะคะทุกคน อันนี้ราคานะคะน่าจะอยู่ที่ 220 บาทเหมือนกันนะคะ ผ้าเขาแบบนุ่มแล้วก็ใส่สบายมากๆเลย เป็นเสื้อครอปที่แบบเอามาแมทช์กับกางเกงเอวสูงก็คือแบบได้มากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกางเกงยีนหรือจะแบบกางเกงอื่นๆที่เป็นเอวสูงเขาก็สามารถเข้าได้นะคะ ต่อมาเป็นเสื้อครอปสีแปลดแบบนี้เลยนะคะ เป็นครอปที่ทรงเหมือนเชิ้ตนะคะ จากร้าน fashion_store.official นะคะ จริงๆเขาจะมีป้ายอยู่ตรงนี้แต่ว่านิ้งตัดไปเพราะว่ามันคันนะคะ เป็นผ้าซาตินนะคะ ใส่แล้วแบบสบายมาก ใส่แล้วเย็นๆไม่ร้อนนะคะ จะใส่แบบติดกระดุมเป็นเชิ้ตเอยอะไรเอยหรือว่าจะปลดกระดุมแล้วก็ใส่เกาะอกข้างในแล้วก็ปล่อยไว้เท่ๆเหมือนที่นิ้งใส่นะคะ ก็จะได้อีกลุคหนึ่งนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่ชอบสีแป๊ดขนาดนี้นะคะ ร้านเขามีหลากหลายสีมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบสี earth tone เบาๆนะคะ แต่อันนี้เนื่องจากว่านิ้งอยากได้อะไรที่มันแบบปูดปาดค่ะ ราคา 350 บาทนะคะ ทุกคนตัวนี้ มากันต่อในหมวด T-shirt นะคะ อันนี้พูดถึงตัวนี้ก่อนเป็น sleeve T-shirt นะคะ จากร้านมาลิเม ก็อันนี้จะเป็นเสื้อยืดแขนกุดนะคะทำจากผ้าคอตตอนนะคะแล้วก็เป็นผ้าที่ใส่สบายใส่ง่ายนะคะ ไม่บางแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะคะ แถมไหล่เขานะคะก็จะมีความยกขึ้นโดยที่ไม่ต้องมีฟองน้ำเลยนะคะ ก็เวลาใส่จะทำให้เราดูไหล่สวย แล้วก็เสื้อเนี่ยทำให้ดูทรงสวยด้วยนะคะเป็นเสื้อที่แบบใส่ง่ายๆนะคะ เอากางเกงยีนมาแมทสักตัวเนี่ยก็คือออกจากบ้านได้แล้วนะคะ เป็นแบบใส่เป็นจะใส่ไปไหนก็ได้หมดเลยนะคะ สีม่วงก็สวยนะคะ แล้วเขาก็มีอีกหลายสีมากเลยนะคะ ก็ลองไปดูที่ร้านเขาได้นะคะ ราคา 290 บาทนะคะทุกคน คือราคาค่อนข้างคุ้มค่ากับเนื้อผ้าแล้วก็การตัดเย็บ นี่คือเหล่าเสื้อยืดจากร้าน 90s Design นะคะ เขาจะเป็นเสื้อยืดที่สกรีนลายต่างๆนะคะ เป็นแบบสไตล์มินิมอลอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีหลากหลายลายมากๆเลยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 290 บาทถึง 390 บาทประมาณนี้นะคะ ก็แต่นิ้งจำไม่ได้แล้วว่าตัวไหนราคาเท่าไหร่นะคะ แต่ก็จะอยู่ประมาณนี้ ใครที่ชอบเสื้อแบบสกรีนลายมินิมอลอะไรอย่างนี้นะคะ ลองไปดูได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลายนี้ I'm waiting honey waiting for you นะคะ Biscuit สั้นๆ Color Never Die แบบนี้นะคะ เนื้อผ้าก็คือดีนะคะ แบบใส่สบายเป็นผ้าคอตตอนเสื้อยืดอะไรอย่างนี้นะคะ มากันต่อในหมวด blazer นะคะ นี่ก็คือ blazer ตัวแรกที่นิ้งมีนะคะ เป็น blazer แขนสั้นแบบนี้นะคะ จากร้านมาลิเม สั่งมาตัวแรกก็คือประทับใจมากนะคะ การตัดเย็บดีมาก มีซับในทั้งตัวนะคะ ก็คือประทับใจมากนะคะ ราคาอยู่ที่ 490 บาทนะคะ การตัดเย็บอะไรคือดีมาก มีซับในทั้งตัวเลยทุกคน คือใส่ยังไงก็สวยนะคะ เลือกกางเกงยีนมา match สักตัวเนี่ย ก็เข้ากับตัวนี้ได้เลยนะคะ และหลังจากที่ได้ blazer ตัวเมื่อกี้ไปนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าของมันต้องมีอีก มันต้องมีแขนยาวด้วย ก็เลยจัดน้องตัวนี้มานะคะ น้องตัวนี้ น้องคนนี้มานะคะ นี่เลย เป็น blazer จากร้านมาริเมเหมือนเดิม ก็ตัวนี้นะคะจะเป็น blazer แขนยาวแบบนี้นะคะ นิ้งซื้อสีน้ำตาลมา เพราะว่าจะใส่ได้ง่าย ใส่ได้ทุกโอกาสนะคะ ตัวนี้เขาจะมีฟองน้ำตรงไหล่ด้วยนะคะทำให้เสื้อเนี่ยอยู่ทรงสวยนะคะ ใส่ออกมาแล้วก็คือจะดูสวยไหล่เราจะตั้งนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือมีซับในทั้งตัวเหมือนกันเลย แต่ว่าตัวนี้นะคะ ผ้าเขาจะเป็นผ้าลินิน ซึ่งต่างจากตัวแขนสั้นเมื่อกี้นะคะ ซึ่งเป็นผ้าอะไรนิ้งก็ไม่แน่ใจแต่ว่ามันใส่แล้วสบายเหมือนกันนะคะ คือใส่แล้วดูดีมากนะคะ ตัวนี้ราคา 550 บาท ใครชอบก็ลองไปดูได้นะคะ และหลังจากที่มี2ตัวนั้น น้องคนนี้ก็เกิดตามมานะคะ เป็น mini blazer crop นะคะ ก็คือเป็น blazer แบบทรง crop แต่ว่าแขนยาวแบบนี้นะคะ และใช่ค่ะ จากร้านมาริเมเจ้าเดิมนะคะ เขาดีจริงๆ คือชอบมากเย็บดีนะคะ แล้วก็ทรงสวยกระดุมเขาจะมีเป็นลายแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะราคา 490 บาท ของมันต้องมีติดตู้ค่ะทุกคน ไปตาม อันนี้เป็น blazer สีมิ้นท์นะคะ จากร้าน me.instyle นะคะ ก็จะเป็นผ้าซาตินหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่อันเนี้ยเขามีกางเกงแล้วก็มีเข็มขัดแบบเข้าเซ็ตให้ด้วยก็งงเหมือนกันสรุป blazer มีกางเกงหรือไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ แฟชั่นไม่มีผิดไม่มีถูก อาจจะใส่คลุมกันโป๊หรือว่าคลุมแบบเวลาอยู่ในห้องแอร์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือมีช่วงหนึ่งอินกับสีมิ้นท์อะแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ไปไหนเลยนะคะ ถ้าใครชอบ blazer นะคะ ใส่ชิลๆก็ลองไปดูร้านนี้ได้นะคะ แต่ว่าจำราคาไม่ได้เลยแบบไม่ได้เลยอะทุกคน แล้วเขาก็จะมีเข็มขัดมาให้แบบนี้นะคะ เป็นผ้า แล้วก็มีกางเกงนะคะ แบบเข้าเซ็ต และตัวสุดท้ายนะคะก็คือตัวที่ใส่ในคลิปเปิดกู่กางเกงนั่นเองนะคะ เป็นเสื้อสีขาวแบบนี้นะคะ สม็อกทั้งตัวเลย แล้วก็สามารถยืดได้ตามตัวเรานะคะ สวยมากๆ จากร้าน Summer Days นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 850 บาทนะคะ แต่ว่าผ้าเขาดีมากนุ่มมาก โดยเฉพาะตรงแขนตรงนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า Sunset Top นะคะ ไม่แน่ใจว่าหมดหรือยัง เอาเป็นว่าถ้าใครชอบนะคะ ก็ลองไปดูตามกันได้นะคะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับเสื้อผ้าที่คัดมาวันนี้ ใครชอบตัวไหนหรือไปซื้อตัวไหนตามก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิป Pants Collection หรือว่าเปิดกุกกางเกงเนี่ย จบคลิปนี้ก็อย่าลืมไปดูกันนะคะทุกคน และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ บุย